สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่งานดีนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะมาอัปเดตแนวทางใหม่ของช่องกันสักนิดหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเคยเห็นช่องนี้เป็นครั้งแรกก่อน งานดีเป็นช่องที่ให้คำแนะนำเรื่องการหางานเป็นหลัก เช่น วิธีการเขียนเรซูเม่ การเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งาน คำถามสัมภาษณ์ที่พบได้บ่อย การเรียกเงินเดือนเมื่อสัมภาษณ์งานผ่าน และอื่นๆนะครับ ทีนี้แนวทางใหม่ที่ว่าเนี่ยก็คือหลังจากนี้เนื้อหาในช่องงานดีอาจจะมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมสักนิดหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆเป็นอะไรที่ผมอยากทำมานานแล้ว และนั่นก็คือการสัมภาษณ์แขกรับเชิญ เพื่อเป็นการรับฟังมุมมองที่น่าสนใจในหัวข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตการทำงาน มุมมองเกี่ยวกับสังคม สุขภาพและอื่นๆนะครับ ดังนั้นถ้าให้สรุปง่ายๆตรงนี้ก็คือ งานดีจะยังทำเนื้อหาเกี่ยวกับการหางานต่อไป แต่ว่าจะมีเนื้อหาในด้านใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานเพิ่มเข้ามาด้วย โดยสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูเนื้อหาที่เจาะจงเกี่ยวกับการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งาน ในช่องของเรามี playlist ที่รวบรวมเนื้อหาในด้านนั้นไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดของวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบวิดีโอผมอยากถือโอกาสขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนช่องนี้นะครับ งานดีไม่ได้เป็นช่อง YouTube ใหญ่ แต่ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คอยช่วยเหลือมาตลอด ดังนั้นผมอยากขอบคุณทุกคนอีกครั้ง แล้วหวังว่าแนวทางใหม่ของช่องจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เอาล่ะ ผมก็ขอจบเนื้อหาไว้ที่ประมาณนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดที่เคยมีมาในช่องงานดีเลย <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับ